เอาละฮะเรื่องราววันนี้นะย้อนกันไปคืออดีตชาติซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกัน คือถ้าเราดูละครดูอะไรมันก็จะมีเรื่องราวแบบเนี้ยอยู่ตลอดเวลา ผมมองงี้แล้วกันว่าในคนที่เขาในคนที่เขาเชื่อว่าอดีตชาติมีจริงเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้โดยง่ายแต่สำหรับใครที่ดูอยู่แล้วบอกว่าโอ๊ยมันแตะต้องไม่ได้ซึ่งผมบอกเลยว่าน้อยครั้งที่รายการเราจะไปแตะต้องเรื่องอดีตชาตินะน้อยมากๆแต่ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้มันก็มาถึงครับวันที่เราจะต้องคุยเรื่องอดีตชาติที่มันเกิดขึ้นโดยที่ มันก็ไม่สามารถสืบต่อไปได้แต่ ด้วยความเป็นผมใช้คำว่าโหราศาสตร์ของไทยแล้วกัน คุณเต้บอกว่าโหราศาสตร์ของไทยเนี่ยมันมองไปได้ว่าอดีตมันคืออะไร
ทำอะไรมา
ทำอะไรมาขนาดนั้นเลย เดี๋ยวยังไงคุณไปศึกษากันต่อแล้วกันแต่สิ่งที่มันเปิดเจอว่า คุณนุ้ยเนี่ย เมื่อชาติที่แล้วเนี่ยไปทำอะไรมาบ้าง
ใช่ครับ
ชาตินี้เลยกลับมาเจอเอาแล้วลูกเขาล่ะ ทำไมลูกเขา ถึงมีปัญหาเรื่องหัวใจรั่ว เรื่องอะไรต่างๆลงมาข้างล่างคุณเต้บอกว่าลูกเป็นผู้หญิงใช่ไหม อันนี้ทำผมตกใจมากผมยังไม่เห็นลูกเขาเลยนะคุณนุ้ยอ่ะคุณนุ้ยบอกว่าลูกเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วเป็นผู้หญิงถึงสองคน
ใช่ค่ะ
อะไรถึงบอกว่าลูกเป็นผู้หญิงบอกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ครับในในวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยต้องบอกว่า
อ่าฮะ
ที่ผมไปสอนที่ในมหาลัยก็ตามเนี่ย
ครับ
เราจะบอกเสมอว่าเราทำอะไรไว้ในอดีต สิ่งนั้นอ่ะจะเป็นตาประทับมาถึงในปัจจุบัน
อ่าฮะ
และตาประทับเนี้ยจะแก้ไขไม่ได้
เออ
เพราะมันจะเป็นตั้งแต่เกิดยันตายแต่คุณสามารถทำความดี เพื่อที่จะไม่ให้สิ่งที่มันไม่ดีในอดีตเนี่ย
ครับ
มาสู่ตัวคุณได้
อือหือ
คือเรียกทำความดีหนีความเลว
ครับ
นะครับคราวนี้ที่บอกว่าทำไมถึงถามว่าเป็นลูกสาว
อ่า
เพราะในดาวกลุ่มของลูกสาว
ครับ
มันเกิดขึ้นในเนื้อดวงเขา
อือหือ
แล้วดาวในตัวเนี้ย มันก็มีผลเกี่ยวกับระบบหัวใจหลอดเลือดสมองนะครับซึ่งสามชุดนี้มันมีผลกระทบกับตัวลูกสาว
อ่า
นะครับก็เลยต้องถามว่าลูกเนี่ยเป็นลูกสาวใช่ไหมเพราะถ้าเป็นลูกสาวจะเกิดขึ้นลูกชายจะไม่เกิดขึ้น
อืม ครับ ครับ
อันนี้คือชุดที่หนึ่ง
ครับ
ชุดที่สองเกี่ยวกับเรื่องการเงินของเขา
อ่าฮะ ครับ
การเงินของเขาหรือทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นเงินที่เป็นเป็นเงินสดเนี่ย
อ่าฮะ
มันจะมีปัญหาแต่ถ้าเป็นทรัพย์สินมรดกที่ดิน คุณมีคุณเก็บคุณหาคุณสะสมได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นเงินสด
อ๋อ
จะมีปัญหาทุกครั้ง เพราะฉะนั้นวิธีแก้คือ เขาจะต้องเก็บเป็นทรัพย์สิน
อืมการเงินเป็นไงครับ
ใช่ค่ะคือถ้าเป็นถ้าเป็นเงินสดเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องหมดอ่ะมีเรื่องหมดอ่ะก็คือถ้าไปซื้อเป็นทองเนี่ยอยู่
เป็นแบบนั้นเลย อ่าฮะ อ่าซื้อเป็นบ้านอยู่ซื้อเป็นที่ดินอยู่
อยู่และยิ่งเขาอยู่ในพื้นที่เนี้ย เขาก็ถูกกรรมในอดีตชาติส่งมาอยู่แล้วว่า ก็มาอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
รออีกสักนิดนึงครับอีกไม่กี่ปีเดี๋ยวคุณก็จะมีขึ้นเอง
ครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าใช้วิบากกรรมไป
อืม
สวดมนต์ไหว้พระทำบุญอย่างที่คุณแอร์อย่างน้องทีโอว่า
ครับ อ่าฮะ
เดี๋ยวมันจะผ่านพ้น แม้แต่กระทั่งที่เขามีเซนส์เห็นผี
อ่า เดี๋ยวนะ
เขาก็เป็นแบบนั้น
คุณนุ้ยเห็นผีด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เขามีเซนส์มาด้วยดวงเขามีเหรอ
ใช่
ฮะ
แล้วเขาก็จะไปสายทางนั้น
อ่าฮะแล้วลูก ถ้าบอกว่าลูกผู้หญิงจะกระทบ คุณนุ้ยมีลูกอยู่กี่คนครับ
สองค่ะ
คนแรกที่บอกว่าเป็นเรื่องของ
เอ่อหัวใจรั่วค่ะ
หัวใจรั่วลูกผู้หญิงคนที่สองเป็นไงบ้างครับ
เอ่อนิ้วโป้งเขาจะมีเหมือนแฝดอะค่ะ
มีนิ้วโป้
มีนิ้วงอก
มีนิ้วงอก
ใช่แต่ว่ามันเป็นติดกันไม่ได้งอกออกมาแบบนี้อะ
อ่าเป็นกิ่ง
ใช่ค่ะเป็นติดกันใหญ่
อ่า จะเป็น เป็นเหมือนผังผืดติด
มันเกี่ยวข้องกับอดีตชาติที่มันถูกปั๊มตรามาผู้ชายที่คุณนุ้ยอดีตไปยุ่งมาที่คุณนุ้ยไปเปย์เขาแล้วได้มา
อืม
เขาก็น่าจะมีลูกเหมือนกัน
มี
ถูกไหมครับ มีลูกติดลูกอะไรต่างๆนานาแล้วน่าจะถูก
แช่งถูก เขาเรียกว่ากลสาป ให้มึงเจอแบบกูบ้าง ให้มึงโดนแบบกูบ้าง
อ่า
มึงเอาของกูไป มึงก็ให้มึงโดนแบบกูบ้าง
ครับ
อันนี้ชุดที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนชุดที่สองเรื่องเงินมาจากเราไปทำกับคนในบ้าน
ๆไปให้ผู้ชาย
อ๋อไปหยิบขโมยของ
ไม่ได้ขโมยดีกว่าคือเอาของในบ้านไปให้เขา
ที่บ้านของตัวเอง อ่า
จนของในบ้านบางทีมันมีทรัพย์สินที่มีที่มาที่ไปมีเอ่อมีคุณค่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
เขาก็บอกอ่ะถ้างั้นมึงเอาไปมึงมึงชาติหน้ามึงลำบาก
อืม มันก็เลยถูกตีตามมาตั้งแต่ตอนนั้นจนมารับผลกรรมณชาตินี้
ใช่
ทีโอ
ครับ
เราต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะเนี่ย
ครับ
<laughs>
ตั้งแต่วันนี้เลยอะ
ครับ
พอเสียงพี่นุ้ยโทรมาปุ๊บ
อืม
เขาเล่าเรื่องให้ฟังเลย
ครับ เหรอ
ไอ้ ใช่
คือมีบางสิ่งบางอย่างเล่าให้เราฟังเลย
ใช่
เออว่าเรื่องมันเกี่ยวกับอดีตชาติอะไรแบบนี้เลย
แบบนี้ ใช่แล้วหนูก็แล้วไอ้ยังคิดว่าเกี่ยวหรออะไรเงี้ยขอเจอก่อนแล้วหนูคำถามแรกที่หนูถามว่า
อืม
พี่แผ่นผืนแผ่นดินเนี้ย
ครับ
ถ้อยไปกี่ปี
อ๋อผมจำได้ที่คุณแอร์มาถึงคุณแอร์ถามเรื่องนี้ก่อนเลย
ใช่
แล้วพี่จำจำได้ไหม
แล้วเราบอกว่าใจเย็นอย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งถามไปถามใน
อย่าเพิ่งถาม
ในรายการใน
ในในรายการเดี๋ยว
อ่า
มัน
ถามตอนนี้เดี๋ยวไม่สนุก
ใช่เพราะมันถามเพื่อยืนยันในสิ่งที่เราได้ยินก่อน
อ๋อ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 
เพราะถ้าสมมติว่าไม่นั่นน่ะ นั้นแปลว่าเราจะต้องถ้ามันไม่มีอยู่จริง
ครับ
นั้นแปลว่าเรามโนเราอย่าเชื่อหลงในตัวเองขนาดนั้น
อืม อ่าฮะ ครับ
แต่พอมันมีอยู่จริงพอมันกำหนดว่าพี่บอกว่าใช่โอ้โหเท่านั้นแหละพี่ภาพนี่แบบตุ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 บ
ถูกส่งมาเลยคือเหมือนเปิดสวิตช์ให้วิ่งเลย
แน่นเลย
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคุณนุ้ยคุณนุ้ยผมถามหน่อย
ตกใจนะ
ตอนที่เรามาแล้วคุยกันเรื่องอดีตชาติคุณนุ้ยแบบ คิดว่าเวอร์ไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าส่วนตัวก็อย่างที่บอกว่าหนูหนูก็มีเซนส์หนูก็ เห็นผีอะพี่หนูมีความเชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ค่ะ
ครับ ในเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว อือหือ
ถ้าจะดูดวงนะ ถ้าจะดูดวงหรืออยากจะทำแนวนี้นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูจะเปิดสักลายมือเศรษฐีเงี้ยค่ะ
ผมแนะนำให้ อ่ะ จะทำแนวนี้ ผมแนะนำว่าทำเลี้ยงตัวเอง ก็ทำไป
ค่ะ
เอาแค่พอเลี้ยงตัว อย่าไปคาดหวังว่าจะต้องให้รวยลูกค้าเยอะ หรือแม้แต่กระทั่ง เฮ้ย คุณเป็นอย่างนั้น เป็นอันนี้ อดีตเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าไปยุ่ง เรามีหน้าที่อะไรเราทำไป
อืม
เงินปัจจัยที่ได้มาบำรุงตัวก็ให้ถูกทิศถูกทาง
แบ่ง
ให้อยู่ในศีลห้า อย่าเอาไปจ่ายด้านอื่น แบ่งทำบุญ
คือใช่ค่ะในในในความคิดหนูคือหนูวางแผนไว้แล้วว่าหนูจะแบ่งส่วนหนึ่งไว้
อุทิศให้พ่อแม่ อืม
ทำบุญเลยแล้วก็ก็คือเอาวางใส่พานเลยอะแล้วถึงเวลาคือหนูต้องต้องทำบุญเพราะปกติอะเจอบุญอะไรหนูหนูทำหมดค่ะพี่เจอปลาที่แบบว่า หน้าเขียงอะไรเงี้ยหนูก็ซื้อมาปล่อยถ้าหนูเจอนะถ้าหนูไปตลาดเงี้ย
ตรงจุด ที่ควรจะแก้ไข
ครับ
นั่นคือในเรื่องของการตั้งศาลพระภูมิ
ใช่
ควรจะย้าย
ย้าย
ถ้าไม่ย้ายได้ไหม
ถ้าไม่ย้ายก็เขาเรียกว่าก็ต้อง
ต้องหาฉากกั้น
ฉากกั้ง คืออาจอาจจะปลูกต้นไม้สูงซะหน่อยนึง
ครับ ครับ
ไม่ให้ตัวศาลทั้งตัวเนี่ยทั้งองค์เนี่ย
อือฮึ
เล็งเข้าตัวบ้าน
อือฮึ
อันนี้อย่างที่หนึ่ง
อ่าฮะแล้วก็ปรับพื้นที่ให้แน่นให้แน่นขึ้น
นะครับ ให้สะอาด แน่นขึ้น
แล้วก็ไม่ไม่เอียงไม่อะไรเนาะ
ไม่เอียงไม่ทรุด
ทีนี้เรื่องของตัวบ้านก็ต้องเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี
ควรจะนะ
ควรจะ
อ่าฮะอ่าฮะ
คือพร้อมเมื่อไหร่ก็เปลี่ยน
อือฮึสิ่งที่เขาเรียกว่าชัยภูมิพื้นที่มันเลยทำให้เราทะเลาะกับสามีบ่อยๆ
อ่า ใช่ ใช่
มีปัญหานู่นนี่นั่นกันเพราะว่าสีของธาตุมันไม่ตรงกัน
ใช่ ไม่ตรงกันแล้วก็ในตำแหน่งในบ้านที่จะต้องทำให้มีปัญหาเรื่องนี้
ครับ อ่าฮะ อืม
ก็รก
ครับ
หรือมีของไปวาง
ครับ
ทำให้ตำแหน่งเหล่านี้ส่งพลังได้ไม่เต็มที่
อ่าฮะคราวนี้บ้านหลังที่สองที่เป็นบ้านเก่าคุณแอร์สรุปเราอยู่ไม่ได้ถูกไหม
ครับ
หลังนี้เอาตามความจริงครับ
หนู <laughs> ดูไม่ได้
อยู่ไม่ได้ควรจะทำยังไงกับบ้านหลังนี้เปิดให้เช่าได้ไหมครับ
ไม่ให้มัน เอ่อเอาดวงเอา
ถ้าเขาไม่กลัว
ถ้าเขาไม่กลัวเอาดวงผู้จะเช่ามาดูก่อนไหมคะ
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ อ่าเอางี้ละกันคือถ้าใคร ถ้าถ้าคิดว่าเปิดให้เช่าจะเปิดให้เช่าก็เปิดได้ถ้าเขาอยู่ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้
อ่าฮะ ถ้าดวงเขาแข็งพอเขาก็อยู่ได้หรือถ้าเขาอยู่ในระดับชั้นเดียวกันคือศีลเสมอกันเมื่อไหร่เขาก็จะอยู่ได้
สิ่งสิ่งหนึ่งพี่เจเขาจะบอกว่าบ้านนั้นเลือกคน
อ่าฮะ ครับ
แอลว่าเดี๋ยวเขาก็จะเลือกใครนั่นแหละแต่ว่าต้องทำความสะอาดให้มันสะอาดเสมอดีกว่า
อืม ครับผม
เนอะเดี๋ยวเขาก็จะเลือกใครสักคนหนึ่งมาอยู่
อ่าฮะ
อ่าดีกว่า
โอเคคราวนี้ทีโอลูก
ครับผม
ดวงวิญญาณต่างๆนานาที่อยู่ณที่แห่งนี้เนี่ย
ครับผม
เขาก็จะอยู่ในส่วนของเขาไป
ครับผม
เราควรจะทำยังไงกับดวงวิญญาณกลุ่มนี้บ้างที่แบบไม่ให้มารบกวนหรือแบบช่วยส่งเสริมให้เจ้าบ้านดีขึ้น
ก็ปล่อยเขานะครับเขาไม่ทำอะไรอยู่แล้วครับ
ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นแหละ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่เราทำบุญมานั่นคือแรงบุญที่ทำให้เราหลุดหลาย ๆ อย่าง
ใช่
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ใช่
ด้วยซ้ำจริง ๆสิ่งที่เขาทำดีอยู่แล้วถูก
ถูกต้อง ดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ต้องไหมครับ
ดีอยู่แล้ว
ใช่
ดวงวิญญาณเขาอยู่ในเรื่องของปกติของเขาใช่ไหมทีโอลูก
ครับ
ใช่
โอเค ก็ปล่อยเขาไปเนาะ
ครับ
อ่ะโอเค เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะ ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจาก แรงกรรม
ใช่ครับ
ที่เกิดขึ้นในอดีตชาติ
อืม
ซึ่งผมบอกเลยว่ามันจะมีหรือไม่มีไม่รู้แต่วันนี้ปัจจุบันนี้คุณต้องทำตัวให้ดีที่สุด
อืม อืม อืม
ถ้าคุณคิดว่ามันไม่มีจริง แล้วคุณทำเลวทำเลวทำเลวแล้วชาติหน้าทะลึ่งมีจริงขึ้นมา คุณเจ๊งเลยนะ เพราะฉะนั้น จะมีจริงหรือไม่มีจริง ไม่ต้องไปสนใจมัน
ใช่
ทำดีไว้ก่อนครับ คิดว่าทั้งหมดในวันนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ
ไม่บังเอิญครับ
ที่เรามาคุยเรื่องอดีตชาติ อย่างน้อยเราก็คิดว่ามันน่าจะมีจริงนะ
มี
เนาะแน่
มีจริงค่ะพี่เจ
คือ
อืม
วิญญาณมี ถ้าเราสืบค้นในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยสิบสองอย่างเนี่ย
ครับ อืม
มีวิญญาณ เกิดสังขารเกิด
ครับ
สิ่งรับรู้เกิด
อืม
ต่อให้เกิดภพเกิดชาติ
ครับ
เหมือนกงล้อครับมันหมุนปุ๊บ
ครับ
ยังไงก็ตามภพชาติมี
อืม
พอภพชาติมีเราทำชาตินี้ดีชาติหน้าได้รับผล ตอนเช้าเรากินอาหารเสาะท้องตอนบ่ายเราท้องเสีย
ครับ
ทุกอย่างมีเหตุและผลมีปัจจัยที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าเป็นเคสที่ที่พิเศษนะสำหรับผมคือมันทำให้รู้ว่าในอดีตชาติทำอะไรจึงส่งผลมาถึงปัจจุบัน
ครับ อืม ครับอืม ครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับผม
ขอขอบคุณ A อ m u l e t ค่ะรัตนบดินทร์การเมนต์ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังตราคอมมานโดแคริเทคเสน่ห์รสเสน่ห์คุณโลลิปอปดอทลิงลิงช็อปค่ะมังกี้เดเล็กแบร์วอชและไม้ติดบ้านค่ะ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆ ต่อไปนะฮะ อย่าลืมนะครับ เราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุด แต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุด วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ั บ ขอบคุณเจ้าของเคสด้วยนะครับ
บริษัทอ้าปากค้างสตูดิโอเราพร้อมให้บริการธุรกิจด้านสื่อบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณา รายการโทรทัศน์ วิดีโอ presentation หรืองานถ่ายทำการแสดงและคอนเสิร์ต รวมถึงไวรัลคลิป สินค้าออนไลน์ต่างๆ ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ด้วยประสบการณ์ที่มีมากกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งทีมงานและอุปกรณ์ถ่ายทำระดับมืออาชีพ ทำให้คุณลูกค้ามั่นใจว่าท่านจะได้รับบริการและคุณภาพงานระดับ masterpiece ในราคาที่เป็นมิตรแน่นอนครับ เพราะเรารู้ว่าทุกๆคนอยากได้งานที่ดี เราจึงใส่ใจและเต็มที่ในทุกๆผลงาน ถ้าหากสนใจกรุณาอย่ากังวลและลังเลครับ ลองโทรมาปรึกษากับพวกเราก่อนได้ อ้าปากค้างสตูดิโอ